มาครับท่านผู้ชมครับมาชมผลงาน กันอีกรอบหนึ่งนะครับ บ้านนี้ก็ ทำรั้วกับทีมงานสอนำชัยรุ่งเรืองมาเป็นเวลานานนะครับ เพราะว่าทำทีละส่วนทีละด้าน พอทำทีละส่วนทีละด้านก็เพิ่มงาน สรุปก็ทำจน รอบบ้านนะครับ รอบบ้านก็พื้นที่ก็สองไร่นะครับ ก็จะมี หลากหลายรูปแบบในการทำ กับเจ้าของบ้านนะครับ นะฮะก็ ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกตามเคยนะครับ นะฮะ ตัวนี้แผ่นรั้วตรงนี้มันเป็นสี่แผ่นนะครับแต่ว่าลูกค้าให้ปั้น คูดิน ทับหนึ่งแผ่นเลยนะครับสี่แผ่นแผ่น ฝั่งนี้ก็เป็น รั้วห้าแผ่นนะครับ ที่เห็นเป็นคันนาคูดิน ก็ตามลูกค้าต้องการนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไม่มีคานนะครับ ส่วนด้านหน้าลูกค้าให้มีคาน ก็ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็ชมกันครับ ผมเดินพาดูรายละเอียด นะครับส่วนนี้มีคานนะครับ ตัวนี้ก็ใส่รั้วไปห้าแผ่น ห้าแผ่น ฝั่งโน้น สี่แผ่นนะครับ รอบบ้านก็พื้นที่ ก็ เกือบสองไร่นะครับ วันนี้ก็จะส่งงานนะครับส่วนรั้วตะข่ายนะครับเจ้าของบ้านเขา มีทีมช่างติดตั้งเองนะครับ นะฮะเลยไม่ได้เป็น อ่าเลยไม่ได้ทำงานติดตั้งรั้วตะข่าย นะครับ เราก็ทำเฉพาะส่วนของ อ่าคอนกรีตนะครับ รั้วสำเร็จคอนกรีตนะครับ ก็ นะ มีคลิปก็ส่งให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามทีมงานรั้ว สำเร็จรูปสอนำชัยรุ่งเรืองครับ